ในปี 2026 โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหาร และหนึ่งในอาวุธที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประเทศไทย คือระบบขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ Derby Missile ขีปนาวุธที่ได้รับการยอมรับจากหลายประเทศในฐานะหนึ่งในขีปนาวุธพิสัยกลางที่มีความแม่นยำสูง ความคล่องตัวและมีบทบาทสำคัญต่อการป้องกันประเทศอย่างยิ่งใหญ่ Derby Missile ถูกออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Rafael Advanced Defense System ของอิสราเอลจุดเด่นสำคัญของมันคือความสามารถในการยิงเป้าหมายได้ทั้งในระยะใกล้และระยะกลาง ด้วยระบบเรดาร์นำวิถีแบบ Active Radar Homing ซึ่งทำให้ขีปนาวุธสามารถติดตามและทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณหรือการใช้มาตรการตอบโต้ทางอิเล็กทรอนิกส์ ประเทศไทยเองได้ให้ความสำคัญอย่างมากกับการเสริมสร้างศักยภาพกองทัพอากาศเพื่อปกป้องน่านฟ้า และ Derby Missile ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ถูกจับตามองมากที่สุด เพราะสามารถติดตั้งเข้ากับเครื่องบินขับไล่หลายแบบที่ไทยมีใช้งานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Gripen JAS -39 หรือแม้กระทั่ง F-16 ที่ผ่านการปรับปรุงระบบให้รองรับอาวุธรุ่นใหม่ได้ ในปี 2026 ความเคลื่อนไหวด้านการป้องกันประเทศของไทยได้ก้าวสู่จุดเปลี่ยนสำคัญ การเลือกติดตั้งและประจำการ Derby Missile ช่วยเพิ่มสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ให้กับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขีปนาวุธรุ่นนี้มีพิสัยการยิงประมาณ 50 กิโลเมตร สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 4 มัคและด้วยหัวรบที่ทรงพลังจึงทำให้สามารถสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบของฝ่ายตรงข้าม หรือแม้กระทั่งอาวุธปล่อยนำวิถีที่เข้ามาใกล้น่านฟ้าของไทย สิ่งที่ทำให้ Derby น่าสนใจยิ่งขึ้นคือความยืดหยุ่นในการใช้งาน ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินได้ด้วย ผ่านระบบที่เรียกว่า SPYDER Surface to Air Python and Derby ซึ่งไทยเองก็ได้มีการจัดหามาใช้งานแล้ว การบูรณาการระหว่างขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและภาคพื้นดินนี้ทำให้ไทยมีขีดความสามารถแบบ 2 มิติ สามารถป้องกันได้ทั้งจากเครื่องบินรบในอากาศและการโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยใกล้ถึงกลาง ในโลกที่ภัยคุกคามทางทหารมีความซับซ้อนมากขึ้น Derby Missile ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการพัฒนาเทคโนโลยีและการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนคนไทยว่าประเทศมีศักยภาพที่จะปกป้องน่านฟ้าและอธิปไตยของตนเอง ในปี 2026 นี้การประจำการของ Derby ได้สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของกองทัพไทยที่มุ่งสู่ความทันสมัยและการยืนอยู่ในระดับแนวหน้าของภูมิภาค การฝึกใช้งาน Derby Missile ของนักบินกองทัพอากาศไทยก็ถือเป็นสิ่งสำคัญ นักบินได้รับการฝึกอย่างเข้มงวดเพื่อให้สามารถใช้งานระบบนำวิถีและเรดาร์ขั้นสูงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ รวมทั้งการซ้อมรบจำลองสถานการณ์จริง ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นเครื่องบินศัตรูที่เข้ามาในเขตป้องกัน หรือการป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธร่อน การฝึกเหล่านี้ช่วยยกระดับสมรรถนะและประสบการณ์ของนักบินทำให้พร้อมเผชิญสถานการณ์จริงได้ทุกเมื่อ สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือ Derby Missile ไม่ได้เป็นเพียงการลงทุนด้านอาวุธ แต่ยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศผู้ผลิตอย่างอิสราเอล ความร่วมมือด้านการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการบำรุงรักษาในระยะยาว ถือเป็นการสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งในระดับนานาชาติ เมื่อเรามองไปที่บริบทของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์และการแข่งขันด้านอาวุธยังคงมีอยู่เสมอ การที่ไทยเลือกพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วย Derby Missile ทำให้ประเทศสามารถยืนอยู่ในจุดที่มีอำนาจต่อรองสูงขึ้น และยังช่วยยับยั้งไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามกล้าละเมิดน่านฟ้าได้ง่ายๆ นอกจากนี้ Derby ยังถูกพัฒนาต่อยอดให้สามารถใช้งานในรูปแบบที่ก้าวหน้ามากขึ้น อย่างเช่นรุ่น IWER ที่มีพิสัยการยิงมากกว่า 100 กิโลเมตร แม้ว่าในปี 2026 ไทยอาจจะยังคงเน้นการใช้รุ่นมาตรฐาน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินไปที่อนาคตประเทศไทยจะพิจารณาการจัดหารุ่นที่มีขีดความสามารถสูงกว่า เพื่อให้สามารถรับมือภัยคุกคามในระยะไกลได้ อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการ Derby Missile ถือว่ามีความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสามารถ เพราะสามารถใช้งานได้ทั้งบนอากาศและบนภาคพื้น การบำรุงรักษาไม่ซับซ้อนจนเกินไป และมีระบบที่ยืดหยุ่นพอที่จะบูรณาการเข้ากับโครงสร้างที่มีอยู่แล้วของกองทัพไทย ในภาพรวมของปี 2026 การประจำการของ Derby Missile ในประเทศไทยถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญ เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่ากองทัพไทยพร้อมที่จะป้องกันประเทศด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ Derby ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธที่ทันสมัย แต่ยังเป็นเครื่องมือสร้างความเชื่อมั่นทั้งต่อประเทศและต่อประชาชน ท้ายที่สุดแล้วการมี Derby Missile ในกองทัพไทยปี 2026 ไม่ได้หมายถึงการเตรียมพร้อมเพื่อสงครามเท่านั้น แต่เป็นการสร้างความมั่นใจในสันติภาพและความมั่นคง เพราะการมีอาวุธที่ทันสมัยคือการยับยั้งไม่ให้ความขัดแย้งบานปลาย การที่ประเทศหนึ่งมีศักยภาพเพียงพอในการป้องกันตัวเอง ย่อมทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าที่จะละเมิดอธิปไตย และนี่คือสิ่งที่ Derby มอบให้กับประเทศไทย